รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
อุ้ยสับใหญ่อุ้ย โปรโมทไปซื้อของปลาแดกเลย โอ้ไซโล มาแล้วครับเขาได้ตัวใหญ่ครับดูตัวเราครับยอดเลย ไม่เล็กนะครับอุ้ยมาแล้วครับผมอุ้ยตัวเป็นโล ฟินแล้วครับผมนี่ไซมินิ โบโบอ่ะนี่ต้องครับใจเย็นครับใจเย็นก่อน มาแล้วครับสวายก่อนกลับครับแล้ว1 2 3 1 2โอเคต้องครับผมวันนี้ อุ้ยเยอะมาก <laughs> มาแล้วครับผมตัวแรกครับ พอตกปลา บ่ออะไรวะที่อะไร28นี่ครับ อันนี้ครับ อาจารย์นูนยังเงียบอยู่ครับตอนนี้ครับสู้ต่อไปครับดูอาจารย์นูนครับสุดยอดเลยอ่ะ นี่โอ้โหตัวเป็นโล
เราต้องเก็บตัวเล็กๆก่อน
อ๋อเก็บตัวเล็ก
ตัวเล็กมันเข้าไง เฮ้ยนี่ใหญ่
ต้องได้เหรอ
ต้องใหญ่ต้องใหญ่
มาแล้วครับอาจารย์นูนครับผม โอ้โหตัวเป็น10 โลครับ สุดยอดเลยครับ เสียเวลาที่หายเลยครับ โยนทิ้งด้วย ตั้งกระแส เป็นเหยื่อ ไอ้สัตว์ทุ่นลอยแล้ว นี่มันไม่มีแอลกอฮอล์ มียังไม่มีเนี่ยเหรอ เออว่ากูเอาตอนแรกเขาติดกันกูแค่7 วันเองไง เออ เอาป่ะต้อง มันเป็นเหมือนน้ำปั่นอะ มีก็มีหน่อยเดินใช่ป่ะ ไม่รู้เหมือนกันแต่วันคุยไปคุยมาแม่งหลับไอ้สัสขวดเดียวเองน่ะ
ว่าไปมา เดียวโดนนะไอ้สัส
ติดกัน
นี่ไง ดูคนดูพี่ มาที่มอส กูสับเอง กูสับเอง สับรู้
เฮ้ยสัตว์ใหญ่เฮ้ย
ปลาเลยวะ
อะไรวะ
โอ้ยไม่ใหญ่
ตัวใหญ่ฮะไอ้เหยื่อใหญ่
เฮ้ยแต่เบ็ดมันเล็กอะดิ
มาครับโอมอสครับโอมอสไปซื้อของปลาแดกเลย ไอ้นั่นขึ้นแล้วขึ้นแล้วขึ้นแล้ว กินเบาอ่ะ
สักหน่อย
โอ้ย
เฮ้ยเหนียวของมึงกิน เหนียวของมึงกิน
เฮ้ยเฮียปลาแดกกันมาแถวเลย อ้าวไอ้ห่าติดกันเลยป่ะ
ตะเพียนใหญ่มั้งเนี่ย ไอ้ปลานิลใหญ่
ปลานิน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 
กินนู่นน่ะกินกลางหมด
ยกได้ป่ะ
โอ้ยตัวใหญ่ มอสวางไว้นี่วางบอกวางให้มอส วางให้มอส
กินกลางนู่นเลยชิบหาย มันไปซื้อกับข้าวแล้ว
กินซะไกลเลยอะ
กินซะไกลแล้วตัวใหญ่ด้วย
ไปไกลไปไกล
อ่ะดูได้ป่ะ โอ้ยสัตว์มากินไกลเลย ต้องไปเจอแล้วครับ นี่ฮะ โอ้ไซโล กินกุ้งไซโลเลยครับ นี่สุดยอดเลย โคตรมั่วเลยอ่ะหาย
มีคนไปซื้อนู่น
นี่ไงตัวใหญ่มาก
ไม่รู้จักผมว่า
กูว่านึกว่าตัวใหญ่ชิบหายเล็กสุดเลย มาแล้วครับเขาได้ตัวใหญ่ครับดูตัวมาแล้วครับเขาได้ตัวใหญ่ครับดูตัวเราครับสุดยอดเลยตาน้อยเอง เออ ทางไรงอแงอย่างเงี้ยหมูนะ เออไปลากเลย เออเออโอเคหมูนอนก่อน นะครับครับ เจอแล้วเจอแล้ว
รอไปก่อนถ้ามีตัวเดี๋ยวมันก็กลับมา เฮ้ย ใจเย็นใจเย็นใจเย็นอันนี้ปลาเล็กอันนี้ปลาเล็ก อันนี้ปลาเล็กกิน เอ้าโหไปทันแล้วเอ้า
ไม่เล็กนะครับ
โอ้ย ไอ้ซ่า
เฮ้ยโอ้โหเนี่ย ที่หายแล้ว
ไม่ได้ช่วยก่อนของใหญ่ของใหญ่
ไอ้เหี้ยอยู่ริมตลิ่ง
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
พี่เหมียวบอกว่ากูได้หลุมแล้ว
กูเจอหลุมแล้ว
นี่กินใกล้จัดเลยพี่นนท์
ยังไงอะ
หลุมเฮ้ยไอ้ห่ากูนึกว่าปลาปล่อยไม่มีหลุมมีหลุมนี่หว่า
ต้องหาหลุมเลย
ไอ้เหี้ยเอ้ยกูเปลี่ยนแล้ว
ยังไงครับ
เปลี่ยนแล้ว
มาแล้วครับผมอุ้ยตัวเป็นโล หาหลุมหาหลุมเจอหลุมเข้าไปครับ กาดครับ มาลุยต่อ เนี่ยก็หลุมแล้วมั้งเนี่ย
หลุมเดิม
เนี่ย
นิดเลยอ่ะหลุมเดิมมันนะ
ใช่เบอร์อะไรอ่ะ พี่นนท์
ฮะ
ใช่เบอร์อะไร
อะไร
เฮ้ย
แปด
เฮ้ยมันกินปะวะ ถอนมันอ่ะ ไม่มีอะไรกิน กินไม่เบอร์สี่ เอ๊ะส่งคืนมา
ขอยืมเลยอ่ะ
เฮ้ยของก็กินว่ะ เฮ้ยอะไรอ่ะ โอ้ นี่ มาเลยครับ มีคนมาแย่งที่แล้วครับตอนนี้ครับ
โอ้โหพ่อ หาไป
ไม่เห็นนะดิ
หลายตัวหลายตัว
เป็นลังนะ ไม่ใช่ปลาเล็กด้วย
ถึงว่าแล้วตรงนี้มันเป็นหญ้าแบบยื่นออกมาด้วยนะ
นี่
คิวเนี่ย ร้านเลยที่โค
เร็ว
ไม่อยู่อ่ะ
อยู่เนี่ย
มา
ถึงแล้ว
ตาไว
อยู่ครับผม โดดด้วยพี่ศกนะ ปันมาดิ อย่าให้สายหย่อนนะหย่อนหลุดนะ หลุดแน่กูดูทรงแล้ว <laughs> อยู่ไกลหน่อย มีส่งว่า เอามานี่เอามานี่ เอามานี่เอามานี่ โอ้โห
ช่อน
ช้อนมาแล้วครับช้อนมาแล้วครับ โอ้โห นิน นิน นินตัวช่อนตัว
มีสอง
นอนตกด้วยอ่ะ เฮ้ยเดี๋ยวหลุด
มีสองว่ะ
ระวังระวังเดี๋ยวนะเอาเบ็ดลงมาเบ็ดลงมาเลยเออ
ใช่ มีโลกว่า
very good very good
Okay.
สุดยอดครับโปรมอสวันนี้
โอ้ยแดกก็ปากนอกด้วยมั้ง นี่หัวเราะอีกแล้ว
ไม่นับแต้มนะครับติดปากนอกวะเนี่ย <laughs> แกะเลย ใส่ดีนะไร2 โลนะ โล2 โลโลกว่าเฮ้ยโล2อ่ะ
สวิงใครเนี่ย
สวิงโก หนักไข่เนี่ยแหละ
พี่เมียวพี่ช่าง
ที่ช่างอยู่ว่าไม่รู้อะ เอาละครับโปรโมทครับสุดยอดครับ นี่ โอ้โหแน่นอน โลเกินแน่นอนครับ เท่าไหร่วะโล4เอง โล4เองครับโห มองไม่เห็นอะ
ไปใช้บ่อพี่
โอเคขอบคุณครับ
เอาไปว่า
อะไรวะ เฮ้ยมาแล้วโปรต้องสุดยอดเลยอะ อยู่ดีก็มา
ปลาน้อยครับ
อะไรอ่ะ ครับผมได้ตัวแล้วครับ หมอบัตเตอร์วะเนี่ยดำปีเลย <laughs> ลูกผสมครับผม ปลานิลฮะ ดำปีนะครับนี่ครับ ไงก็ดีครับยังไงก็อย่าลืมตาม Monster Fishing Thailand ครับ EP หน้าไปไหนก็เป็นกำลังใจด้วยครับผม ตอนนี้เรามาอยู่ที่บ่อตกปลา อะไรวะ28 28เนี่ย <laughs> เทียนทะเล28ครับ มาแกะ มาอีกตัวนะครับผมนี่ไซมินิ นี่ครับ ไซเดือนนะครับตอนนี้ครับ ไงก็ลุยกันต่อไปครับผมบ่ายโมงแล้วครับ อุ้ยโปรโมทมาอีกแล้วครับ เท่มากครับวันนี้ครับ ปลาเราก็กินด้วยชิบหายแล้ว ปลาอะไรวะตัวใหญ่ด้วยอ่ะ ปลากูก็แดกปล่อยแม่งก่อน ปลาอะไรวะ นิมโบ้ไหมครับโอ้ย เปลี่ยนจุดลงได้ผลเลยครับ โอ้โห
แล้ววันนี้มอสมันเอาอ่ะ
โปรมอสวันนี้สุดยอดครับ นินโบมาแล้ว ปลาแดก
แยกนานแล้วด้วยมอส
เปลี่ยนจุดได้เลยอ่ะโหจุดเดิมเลย โหใหญ่มากฮะนี่ครับ
อย่างนี้ ทำอย่างนี้
ปากล่าง ให้มันบิดออกไป ปล่อยมันเถอะ <laughs> นี่ครับโอ้โหโปรโมทเราสุดยอด ไซโลตัวนี้
โบ
โบโบอ่ะนี่หนึ่งสองสามดูหน่อยครับโอ้โหก่อนกลับก่อนกลับ มาแล้วครับ โอต้องครับใจเย็นครับไอ้หายแล้ว
โทษนะครับโทษนะครับ
ยี่สกกับมั้งนะพูดยังไง
โทษนะครับพี่โทษนะครับดูสายแล้วครับ
ละลานไปทั่ว มอสอ๋อมอสต้องเข้าในนี้ละเนี่ยเข้าร่องเนี้ยเนี่ย หวายอ่ะโอ้โห เห็นไหม
เอาไหวหรือบึกวะ
สายหวานสายหวาน
เดี๋ยวก่อนมานี่นี่ อย่าให้ดีดิ นี่บึกวะบึก
สวายหมอบอกไอ้เหี้ยตกลงให้ไปไหนเนี่ย
หวาน
มาไงวะ มาแล้วครับสวายก่อนกลับครับโอ้โห
ไอ้ แดกวิ่งจูน
มาแล้วเริ่มกินแล้วแดดร่มลมตก
เอาว่ะน้อยกูได้
ได้ปลาหนังกลับแล้ว สวาย
ดูเม็ดโฟมเม็ดโฟม
แดกไปโฟมอีกโอ้โห เจสวิงบาตัวเบ็ด ต้องกันไกลตัด
พี่โลจะกลับเมื่อไหร่
ไกลตัดเลย
อ๋อแกะเอง
แกะปลาออกก่อน
เมื่อกี้หนุ่มไม่จะหลับเปล่าวะ
กลับไปแล้ว
ตื่นมาพวกเขาเหมือนเนี่ยตื่นมาแบบ
มาแล้วครับโค้ชต้องครับผมตอนนี้ก็ หมดเวลาครับก่อนกลับบ้านแล้วสวายมาตัวหนึ่งยังไงก็อย่าลืมตาม Monster Fishing Thailand ครับ EP หน้าไปไหนเป็นกำลังใจด้วยครับผม รอจานนูนอยู่เนี่ย
น้อยน้อยใครรัก
อันนี้เดี๋ยวหัวออกแน่นอนน้ำหน่อยน้ำหน่อยดินปุ๊บหลุด นี่ครับหนึ่งสองสามหนึ่งสองโอเคเดี๋ยว มาครับมาดูผลงานวันนี้ครับผม ครับ อุ้ยปลาครับ ขึ้นมาแล้ว
ใช้ทอดใช้นึ่ง
เบลเลอร์เลยนึ่งตัวเลยอ่ะ
ใช้นึ่งใช้นึ่ง
หัวทอดตัวนึ่งตัว คนนี้น่าจะแบ่งใครไม่ได้ <laughs> แค่เท่านี้เอง
จำนวนเยอะจัด
<laughs> ครับ วันนี้ได้1 2 3 4 6ตัว สรุปผลงานวันนี้ <laughs> ไงครับอาจารย์นวลครับ3ตัว
มองเห็นป่ะ
สามตัวแบบร้อน
ปลาเลยปลา
<laughs> ไหนวะ
ๆนี่
ถือไปหมดว่าเอาคันมาที่พาไป
โอ้ยสุดยอดครับ
หมดวะ
พอได้ตัวครับไม่แห้วนะครับวันนี้
พอได้ทอด
ปลาใครมาด้วย โอ้ต้องครับผมวันนี้ โอ้โหเยอะมาก
ผมที่ไหนล่ะ
ปลาเยี่ยวด้วย ของใครของมอสเหรอ นี่ครับโปรมอสวันนี้สุดยอดเลยอะ นำโด่ง
มีไหนถือป่ะ
นี่ละอ่ะ
ที่เมียหมดป่ะ
โอ้นี่ครับ นี่ฮะบ่อตกปลานะฮะ ซอย28บ่ออะไรนะ
ไซส์สวยนะไซส์สวยแต่ว่ายังไม่ค่อยเข้า
บ่อตกปลาเทียนทะเล28ครับ บรรยากาศค่าคัน150นะครับมากันได้เด้อ แต่น้ำตื้นนะที่นี่ น้ำตื้นมากไม่ถึงเมตร นี่ครับ รถก็ต้องจอดอยู่ข้างทางนะฮะ ลำบากตอนรถจอดอย่างเดียว นี่ครับ ต้องจอดแล้วเดินขนของข้ามมาครับผมยังไงก็อย่าลืมตาม Monster Fishing Thailand นะครับ EP หน้าไปที่ไหนก็เป็นกำลังใจด้วยครับผมอย่าลืมติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับ อุ้ยตีปลาช่อน มียี่สกเลยครับผมโอ้โห ของพวกเราครับ มารถโปรมอสครับผมตอนนี้ก็กลับบ้านกันแล้ว
ฮันแน่ ดูคลิปจบแล้วอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามและกดรูปกระดิ่ง เพื่อรับการแจ้งเตือนด้วยนะคะ